อ่ะเริ่มเลยอาจารย์
เริ่มตรงไหนเดี๋ยว
ตอนที่มาอยู่หาดใหญ่ครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ตำนานที่ตอนสร้างไอ้ทางขึ้น
ครับผมชื่อประเสริฐศรีรัตน์นะครับ บ้านบ้านอยู่หาดใหญ่นะครับบ้านอยู่หาดใหญ่บ้านที่นี่คือบ้านบ้านเกิดของผมอยู่ที่โกลังนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปสอบเข้ารับราชการได้ที่กรมประชาสัมพันธ์ถนนราชดำเนินนะครับเมื่อปีสองพันสิบสอง เข้ากรมครั้งแรกก็อยู่ที่ประจำที่กรมกรมประชาสัมพันธ์ราชดำเนินหลังจากนั้นก็เมื่อปีสองพันห้าร้อยสิบหกได้ย้ายกลับมาประจำอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ช่องสิบสมัยก่อนเรียกช่องช่องสิบนะช่องสิบหาดใหญ่นะครับสถานีโทรทัศน์ช่องสิบหาดใหญ่ ทีนี้ที่ย้อนไป สถานีโทรทัศน์ช่องสิบหาดใหญ่เนี่ย เริ่มตั้งมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้านะครับ สำนักงานตั้งเมื่อปีสองพันห้าร้อยสาม ตอนนั้นก็ท่านเขตถวันเป็นผู้เป็นเป็นผู้เริ่มบุกเบิกมาตั้งที่นี่ ที่ดินก็ใช้ที่ดินอยู่ที่ใกล้โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับ แบ่งกันใช้กับที่ดินของดับเพลิงหาดใหญ่กับช่องสิบหาดใหญ่ โดยที่ว่าท่านนายกเทศมนตรีสมัยนั้นก็ได้มอบที่ดินให้ ครั้งแรกท่านนายกเทศมนตรี จะมอบที่ดินที่สนามกีฬากลางนะครับแต่ว่ามันไกลไปไม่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 มีเพื่อนท่านเขตตะวันก็เลยตัดสินใจใช้ที่ของเทศบาลที่อยู่ติดดับเพลิงมาตั้งสถานีโทรทัศน์ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ตั้งตั้งโทรทัศน์ตอนแรกก็ตั้งวิทยุก่อน ตั้งสองสาม เอฟ เอ็ม นะแล้วก็ตอนหลังมาตั้งทีวีทีวีก็ศูนย์ห้าศูนย์ห้าก็ศูนย์เก้าเนี่ย ได้ย้ายขึ้นไปอยู่ย้ายเครื่องส่งไปอยู่บนเขาหง โดยที่ช่องสิบหาดใหญ่ที่เป็นช่องแรกที่ใช้ระบบหกร้อยยี่สิบห้าเส้นของประเทศไทยนะครับ ย้ายเครื่องส่งไปไว้ที่บนเขาหงส่งสัญญาณจากส่งที่ใกล้โรงพยาบาลนี้ขึ้นไปนะส่งไปด้วยระบบไมโครเวฟ ตอนนั้นพลเอกกฤษบุญการเป็นอธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ แล้วก็พลโทพงศ์ปุณกันนั้นเป็นรัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมสมัยจอมพลถนอมนะเลยก็ ต้องสองคนพี่น้องที่เป็นอธิบดีและและก็รัฐมนตรีคมนาคมก็เลยเอ่อเอา อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ก็ได้งบประมาณมาสร้างทำทำถนนขึ้นบนเขาขึ้นบนเขาโค้งนะครับโดยมอบมอบให้ทางกระทรวงคมนาคมพลเอกพลโทพงศ์ปุณการนั้น ซึ่งดูแล การการการสร้างทางอยู่สร้างขึ้นไปนะแล้วก็พอเราขึ้นไปอยู่ก็องค์การโทรศัพท์ก็ขึ้นไปอยู่อยู่ด้วยด้านบนครั้งแรกก็มี เอ่อช่องช่องสิบหาดใหญ่อยู่ด้านในและด้านนอกคือโทรโทรคมนาคมนะครับ อ่าแล้ว
เป็นระบบไหนครับสมัยนั้น
นั่นนะ
เป็นระบบโทรศัพท์แบบไหนสมัยนั้น
โทรศัพท์โทรศัพท์เอ่อเป็นเป็นโทรศัพท์นี่สัญญาณรับสัญญาณอย่างเทพ
ครับ
แล้วส่งลิงก์มาที่ข้างล่างเพื่อที่จะกระจาย
อ๋อ
โทรศัพท์ทางไกลเดี๋ยวเป็นเป็นระบบไมโครเวฟ
ครับ
ไมโครเวฟมาเป็นทอดทอดทอดมาตอนตอนแรกดาวเทียมยังไม่มีนะครับส่งโทรศัพท์มาเป็นทอดเป็นช่วงช่วงช่วงมานะครับ อยากโน่นมาทุ่งสงกวนหนองของของหนองฟ้าแล้วมาหาดใหญ่พวกนี้มาใส่ก่อน
ผ่านสายเคเบิลบ่าฮะหรือยิงเป็นคลื่น
ไม่ไม่เป็นระบบไมโครเวฟยิงไมโครเวฟช่วงช่วงช่วงมา ซึ่งซึ่งตอนนั้นก็ช่องสิบหาดใหญ่ก็เลยได้ถ่ายทอดมวยจากช่องเอฟซี อ่าเป็นช่องช่องเอฟซีตอนวันอาทิตย์นะครับแล้วรายการเพลงแห่งความหลังวันอาทิตย์ถ้าคนสมัยก่อนต้องรู้นะช่องสิบหาดใหญ่ตอนนั้นก็ทำดูรายการซึ่งเป็นช่องอยากถ่ายทอดจากช่องเอฟซีนะครับ ผมพอตอนหลังปี สองพันห้าร้อยสิบหก ผมก็ย้ายจากกรุงเทพมาทำงานที่กรมอยู่หน่วยประชาบันเน้นที่อยู่ห้าปี ห้าปีนี้ก็เป็นกระบอกเสียงให้กับจอมพลถนอมนายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมเยียนประชาชนทั่วประเทศ โดยเคลื่อนที่ของกรมประชาเนี่ยไปรับเรื่องราวข่าวสารต่างๆแล้วก็มาเพื่อให้ราอาราจอมพลถนอมทราบนะครับ แล้วก็ปีหนึ่งหกหลังจากเกิดเหตุการณ์สิบตุลาเสร็จ ผมก็เหมือนกับเสร็จภารกิจนะ <laughs> แต่เรายังหนุ่มอะวัยรุ่นตอนประมาณนี้ยี่สิบสองยี่สิบสามก็โอเคนะเข้าใจอยู่ว่าสิบสี่ตุลา หนึ่งหกอ่ะ ก็โอเคเราก็ ถึงเป็นข้าราชการเราก็ไปตอนนั้นวัยรุ่นอยู่ก็ มีส่วนร่วมนะมีส่วนร่วมแม้กระทั่งวันที่สิบสี่ตุลานั้นผมก็ไปอยู่ที่ลานพระรูปนะ แต่เราต้องระวังว่าเป็นข้าราชการนะครับอย่าจับได้เดี๋ยวสันบันจับได้จะยุ่งนะครับก็ เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงการปกคือระบบการปกครองระบบที่เบ่งบานขึ้นมาปีหนึ่งหก ผมก็ย้ายมาอยู่หาดใหญ่มาอยู่หาดใหญ่ก็อยู่ที่สถานีโทรทัศน์นะครับแล้วก็อยู่ประจำห้องเสียงผมเป็นช่างเทคนิคนะเป็นช่างเทคนิคอยู่ประจำห้องเสียง อยู่อยู่ก็ นานหลายปีนะครับตอนหลังมาปีสองสาม สองพันยี่สิบสาม อ่าก็มีการเปลี่ยนแปลงระบบห้องส่งมาเป็นห้องส่งใหม่นะครับพอเป็นห้องส่งใหม่ก็เราเปลี่ยนมาเป็นโทรทัศน์สีโทรทัศน์สีนะครับจากขาวดำมาเป็นสีแต่ก่อนมีขาวดำอยู่เป็นโทรทัศน์สี ชื่อหน่วยงานก็เปลี่ยนเป็นสำนักประชาเมืองเขตสามสถานีโทรทัศน์สถานีวิทยุต่างๆทั้งเจ็ดจังหวัดเนี่ยก็อยู่ในสังกัดของสำนักประชาเมืองเขตสาม แล้วก็สุราษฎร์ก็มาอยู่เขตสามไปด้วยตอนหลังก็มีการการปรับองค์กรใหม่ก็เรียงกันใหม่ว่า สุราษฎร์เขตห้าสงขลาก็เขตหกไปนะครับอืม ทีวีตอนแรกที่ได้ปรับปรุงใหม่ก็เนื่องจากเนื่องจากว่าทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ด้านความมั่นคงเราทีวีเราส่งส่งไม่ไม่ไม่ได้คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ดูทีวีอาร์ทีเอ็มของมาเลเซีย ซึ่งเป็นซึ่งซึ่งพี่น้องชาวสามจังหวัดก็ใช้ภาษามาลายูก็ฟัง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 ได้ก็ดูดูมากทางสภาความมั่นคงก็เลยอนุมัติให้กรมประชาสัมพันธ์เนี่ยตั้งโทรทัศน์ขึ้นที่เขาพกโยอีกรายแห่งนึงส่งสัญญาณจาก หาดใหญ่ส่งไปที่พกโยพกโยแล้วก็ ตอนนั้นก็กำลังนิดกันคือคือเราเนี่ยจะเอาหนังเรื่องมังกรหยกมาฉาย ซึ่งมังกรหยกก็เป็นหนังคล้ายๆเหมือนเป็นเป็นหนังเรื่อง จากเหมือนจากจากวงวงของจีนนะ
ครับ
แล้วก็ไปไปไปล้ำแดนไปที่ไปที่มาเลด้วยซึ่งมาเลตอนนั้นก็ มีมีเรื่องของอะไรนะ คนจีนคนแขกคนพื้นเมืองกันอยู่นะ ซึ่งเขาค่อนข้างโวยนิดหน่อยแต่ว่าเราก็จำเป็นเพราะว่าจริงๆพื้นที่แถวนั้นก็มีคนไทยเยอะทั้ง กาญจน์และสระบุรีมีคนไทยอยู่เราเราก็ได้ได้เชื่อมความความความเข้าใจกับคนไทยที่อยู่นั่นก็ไม่ใช่เชื่อมเชื่อมเพื่อให้เขาก็รับรู้ได้รับรู้เกี่ยวกับการเป็นไทยนะมันก็ไม่ทิ้งญาติญาติอยู่ทิ้งนั่น
ผมอยู่หาดใหญ่ยังทันช่องมาเลยนะ
อ่านะ
ครับ
เออแล้วก็ ต่อมาทีวีของเราก็ได้พัฒนาการมากขึ้นมากขึ้น เอ่อ รายการที่ถ่ายทอดจากส่วนกลางก็จะจากจากส่วนกลาง ที่หาดใหญ่ส่วนใหญ่รายการที่ผลิตเองนะครับผลิตเอง ถ้ารายการสดนะก็ผลิตเองแล้วก็นอกนั้นก็มีหนังเป็น เป็นเป็นเริ่มเริ่มมีวิดีโอวิดีโอมาแล้วตอนมังกรหยกนี้เป็นวิดีโอแล้วไม่ได้เป็นเป็นเป็นฟิล์มแล้วส่วนด้านข่าวยังเป็นฟิล์มอยู่ฟิล์มอยู่ตอนหลังก็ฟิล์มก็หายไปนะครับ เอ่อคนดูทีวีทั้งหมดเลยดูทีวีของเราแต่ก่อนก็ไม่มีช่องอื่นนะครับ ก็ได้รับความนิยมมากฮะมากมากมากแล้วก็เอ่อ เราก็เป็นหนึ่งเดียวอยู่ในภาคใต้นะ แต่ ต่อมาก็ ทีวีก็มาหลายช่องขึ้นมาการแข่งขันต้องสูงการสูงแต่ว่าเรามีจุดแข็งคือของเรามีข่าวประจำท้องถิ่นอยู่อันนี้เป็นสิ่งเป็นสิ่งที่ เราสามารถวัดเรตติ้งได้ว่าเราเนี่ยเป็นทีวีที่นำในในในต่างจังหวัดเพราะช่องอื่นก็ถ่ายทอดจากส่วนกลางเป็นส่วนใหญ่นอกจากส่งข่าวก็กลับเข้าไปแต่ของเรานี่จัดรายการสดที่นี่ใครบอกรายการนี้เบอร์บริการในท้องถิ่นจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องราวที่โทรทัศน์ของเราได้ดำเนินการมานะครับ
แล้วไอ้เขาบอกตรงที่ตั้งช่องสิบนี่เป็นเปลวเก่าใช่ไหมฮะ
ที่จ้างต้องสิบเนี่ยสมัยก่อนน่ะตอนโรงพยาบาลเปิดโรงพยาบาลเมื่อปีเมื่อปีปีนั้นปีศูนย์เจ็ดมั้งนะแล้ว อ่าโรงพยาบาลนะมาตั้งใหม่แกหมอ หมอจำลองบอกตอนผมจะไม่ได้เพราะหมอยงอยู่นานมากนะครับ
ครับ
อ่าเป็นป่าช้าเป็นป่าช้าแล้วก็ขนาดที่บ้านพักผมที่อยู่ที่วีบขุดจะซ่อมนู้นต้องขุดมาก็ยังเจอกระดูกอยู่ป่าช้าเก่าแถวนั้นก็เรียกว่าตรงเนี้ยตรงนี้จริงๆคือโคกเสม็ดชุนอยู่ที่นี่นะครับโคกเสม็ดชุนอยู่ที่โรงเรียนเสียงเนี่ยโคกเสม็ดชุนเป็นโรงเสม็ดชุนทั้งหมดกันทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านหน้าก็มีโรงยางโรงรมยางมีรางเลื่อนโรงยางอยู่หน้าโรงพยาบาลตอนหลังอ่าพี่พี่พาศรีนินก็เลยไปทำหมู่บ้านจัดสรรเนี่ย
อ๋อตรงนั้นของ
นะครับ
ของยี่ยี่มินซอยป่ะครับไอ้โรงลมสมัยนั้น
ไม่ทราบของใครผมแต่ผมมาใหม่ๆเป็นโรงยางเป็นโรงมีต้นปลูกต้นสนแล้วมีโรงยางมีรางอะไรอยู่ตรงนั้นหน้าหน้าหน้าโรงพยาบาลเก่าหน้าดันหน้าด้านหน้าทีวีนะครับตรงนั้น
ครับ
แล้วก็ ตอนอ่าตอนหลังก็เทศบาลได้ปรับปรุงสนามกีฬากลางให้เป็นสนามกลางขึ้นมา
ครับ
ก็ที่มันเจริญขึ้น แต่สมัยก่อนวัดเกาะเสือเป็นทุ่งนา
ฮะฮะจำจำได้
ทุ่งนาแล้วมีต้นตาลเนี่ยต้นมีโรงฆ่าสัตว์อยู่สมัยก่อนนะ
ครับ
แล้วไอ้แรงเกาะเกาะต้นตาลโรงฆ่าสัตว์จนตายอ่ะเนี่ยไอ้แรงเต็มไปหมดนะพอเลยเลยสนามกลางแล้วเป็นทุ่งนาถนนมีไม่มีถนนแต่ก็มีมีมีแต่ก่อนมีแค่แค่ช่องสิบถนน
ครับฮะ
แล้วตอนหลังต่อไปถึงสนามกลางหลังสนามกลางไม่มีไม่มีถนน
ฮะ ก็รู้สึกจะพ้นพ้นในสะพานรถไฟก็ไม่มีถนนแล้ว
ไม่มีไม่มีไม่มีครับอ่าแล้วก็นั่นก็วัดเกาะเสือก็อยู่กลางทุ่งนา
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่บ้านต้องอยู่มั้งอยู่ใกล้ๆวัดเกาะเสือ เพราะรุ่นพี่เขาเป็นเขาเป็นรุ่นพี่ ลูกลูกผู้ใหญ่บ้านต้องอยู่เรียนมชายด้วยกันผมเรียนเรียนที่มชายสมัยก่อนนะครับ
ครับ
ข้างหน้าหน้าช่องสิบก็ตรงนั้นก็เป็นสวนผัก
อ่าอ่าครับ
สวนผักก็ปลูกผักเต็มไปถึงโรงเรียนเยาวซึ่งผมเรียนเยาวเยาวสมัยก่อนเรียกว่าโรงเรียนมัธยมชายหาดใหญ่นะครับ
เอ้ยแล้วสมัยนั้นสมัยนั้นอาจารย์เวลาไปเรียนนี่ขี่จักรยานไปเปล่าหรือนั่งรถ
เอ่อขี่ขี่จักรยานจากเนี้ยขี่จักรยานไปพอหน้าฝนต้องเอาจักรยานไปจอดที่ถนนถนนหน้าหน้าแล้วก็เดินจากลุยลุยน้ำลุยคุยโกนไปแล้วขี่จักรยานไปเป็นอย่างขี่จักรยานไป
รถ ครับ ครับ ครับ
นะครับ มีดรประเสริฐ ดรสมบูรณ์คุณกำลังมาแล้วก็
ครับ
รุ่นนั้นก็ดรดรสมบูรณ์นั้น อยู่ม หกผมอยู่มหนึ่งตอนแรกก็นั่งซ้อนท้ายดรสมบูรณ์ไปก่อนพอพระคุณมันจบ จบไปพวกผมก็ต้องปั่นจักรยานไปเอง
อืม
ดรประเสริฐรุ่นเดียวกันเอารุ่นรุ่นก่อนปีหนึ่งเรื่องราวดรประเสริฐเนี่ย พ่อผมเป็นครูใหญ่ที่ควนลังไง
ครับ
แล้วปรากฏว่าแล้ว แต่ก่อนก็เรียนบอเกมก่อนนะก่อนขึ้นปหนึ่งปสองปสามปสี่ดรประเสริฐก็ตัวขาวๆเกลี้ยงๆพ่อบอกให้เด็กคนนี้น่าฉลาดให้มันขึ้นปหนึ่งเลยที่ไงอายุเท่ากันเกือบพร้อมกันแล้วเราก็เรียนปเกมเลยตามหลังมันปีเดินเดินเดินตามหลังแล้วก็ประเสริฐปีแต่เหมือนเหมือนพ่อรู้ว่าไอ้นี่มันเรียนเก่งไม่ต้องเรียนโปรแกรมแล้วก็ไปเรียนจนว่าเรียนเก่งมากดรประเสริฐซึ่งพ่อผมก็ภูมิใจมากลูกศิษย์คนแรกที่เป็นด็อกเตอร์
ประประเสริฐนามกุลอะไรครับอาจารย์
ชิดพงศ์
อ๋อประเสริฐชิตพงศ์
เป็นอธิการบดีมออยู่สองสมัย
ครับ
ดรประเสริฐตอนหลังพ่อผมก็ได้สร้างโรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ขึ้นมาเพราะพ่อเป็นเลขาสภาตำบลแล้วก็เลย หาที่หาทางให้สร้างเป็นหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ซึ่งตอนนี้ก็มีอาคารอาคารอาคารอนุสรณ์อาจารย์เชื้อเสือสันอยู่ในโรงเรียน ศิษย์เก่าเลยครับ
แล้วโรงเรียนมอชายสมัยก่อนตั้งอยู่ที่ปัจจุบันหรือเปล่า
ที่ปัจจุบันนะโรงเรียนมชายที่ปัจจุบันมีอาคารไม้อาคารไม้ก็มีจนตับจำอยู่สองข้าง
ครับ
อาคารไม้และข้างหลังเป็นโรงพละเป็นอาคารไม้อาจารย์วิจิตรนั้นอาจารย์วิจิตรก็เป็นครูพละ
อืม
รุ่นผมก็มีอาจารย์ยินเจริญสุขแล้วก็เป็นเป็น เป็นครูใหญ่แล้วก็มีครูสว่างบุญมากเป็นผู้ช่วย คงคงรู้จักกันดีผมโรงเรียนผมกับอ่าอ่า วัดโคกแข่งฟุตบอลประเพณีกันแต่กับแสงทองนั้นเหมือนกับเป็นเป็นคู่อาฆาตกัน
ครับ
โอ้เป็นเป็นเรื่องกันมันมากนั่นต้องถามพี่นะ อ่า อำนวยพี่นวยนั่นรุ่นนั้น มันเป็นคู่อาฆาตกันคือแสงทองเขาอย่างว่าเด็กลูกเขาแก่นะเรามันสารพัดคนแต่วัดโคกเขาก็เอกชนนิ่งซึ่งรวบรวม เก็บตกเพราะโรงเรียนมชายมัธยมชายต้องสอบข้าวกันวัดโคกต้องสอบแสงทองเขาคัดเอาคนอย่างเบี้ย <laughs> คนอย่างเบี้ยคนมีตังค์นะครับ
เอ๊ะครูครูสว่างเปล่าที่ชอบเอาไม้ไล่ตีคนคนที่อยู่ตรงไอ้สนามฟุตบอลรถไฟสมัยก่อน
โอ้ย อ๋ออันไม่ใช่นั่นอาจารย์ศึกสัน
อ๋อเลยครับ
คุณศึกสันเป็นเป็นเป็นสอทอเป็นนะเจ้าของโรงแข็งที่สายสามอ่ะ
อ๋อ
จะถือไม้ไม้ไผ่ใครล้ำเส้นมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บทุบนะ
อ๋อเขาบอกครูสว่างไม่ใช่ใช่ไหม
พี่เสกสรรพี่เสกสรร พี่เสกสรรกูวางนี่ตีนักเรียนแกหัวเงียบมากเงียบมาก
อ๋อ
ใครมาสายนี่จัดการ
ไอ้โรงน้ำแข็งที่ตอนนี้กลายเป็นโรงแรมแล้วแถวนั้นใช่ไหม
โรงแรมรามาโรงแรมรามาอันของพี่เสกสรร
อ๋อครับ
แกเดินตรวจริมสนามใครล้ำเส้นไม่ได้
เห็นเจอลูกสาวแกใน เฟซบุ๊ก ทักมา
อ๋อ
ที่ผมเขียนถึงโรงน้ำแข็งอ่ะ
นั่นแหละก็ พี่เคลื่อนแต่ก่อนทำงานกับพี่ศึกสารคุณกับรถคุณกับรถเขตผมอะตอนหลังก็มาอยู่กับเขตก็อยู่จนเกษียณเลยพี่เคลื่อนเคลื่อนสวนสุวรรณเออน่าเยอะขึ้นมา
แล้วโรงเรียนมหญิงสมัยก่อนมีใช่ไหมที่สมบูรณ์กุลกัญญาเปล่า
โรงเรียนสตรีสตรีก็เรียกสตรีใหญ่อยู่ที่อันใหญ่ใน
ฮะ
ยศเนี่ยคือโรงสตรีมีเฉพาะผู้หญิงแต่ก่อนยังไม่รวมกันผู้ชายด้านโน้นผู้หญิงทางนี้
อ๋อครับ
อืมแล้วตอนหลังก็รวมกันเป็นมัธยมผสมกันเลยตั้งหญิงที่ไปอยู่นู่นเลยต้องยุบยศ ยศพอยุบเสร็จเจ้าของที่เขาจะเอาคืน <laughs> สมบูรณ์กุญญาเลยต้องต้องมาทำต้องมาทำเป็นตั้งเป็นโรงเรียนยศเป็นโรงเรียนต่างหาก
อ๋อ ครับ
คือแต่ก่อนนี้เขาจะอนุญาตให้ตั้งโรงเรียนมัธยมได้ อ่า อำเภอละรวงเท่านั้นแม้กระทั่งพ่อผมที่ขอตั้งโรงเรียน หาดใหญ่รัฐประชาสรรค์นี่ก็โอ้โหลำบากยากเข็นไปได้มีเรื่องราวเยอะแยะมั่งเพราะตอนนั้นผมผมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้าช่วยสนับสนุนเข้าไปช่วยส่งเสริมให้เกิดขึ้นมาให้ได้เพราะพ่อใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อจะเปิดตรงนี้ได้ เรื่องยาวมากเรื่องโรงเรียนเนี่ยหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ซึ่งพ่อเป็นคนริเริ่มริเริ่มเป็นริเริ่มทำมา
แต่สมัยนั้นมันไกลมากเลยนะ
มันมัน
สสองเลนด้วยรู้สึกจำได้
มาไม่ ถนนเป็นไม่รัดไม่รัดยางถนน